สวัสดีครับผมอยู่ผมนะครับช่อง OAwolf gamer นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแจก skin นะครับผม เมกาโดรอนนะครับผมหรือ skin สกาเมกาโดรอน skin สกาใหม่ซึ่งผมก็ยังไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าผมจะแจกคนดูนะครับผม512เพชรเหลือ และถ้าเป็นเงินก็คือ 150 บาทนะครับผมก็ วันนี้ก็จะมาแจกกันแบบง่ายๆเลยนะครับกติกาอย่างแรกนะครับหนึ่งนะครับผมให้ไปกดติดตามช่องใหม่นะครับผมชื่อว่าช่อง Wolf FFTH อย่างที่สองนะครับผม อย่างที่สองนะ ให้แคปรูปนะครับผม แล้วส่งมาให้ผมดู ตอนที่คุณได้นะ อย่างที่สามให้ทิ้ง UID แล้วชื่อ Facebook แล้วบอกว่าทำไมถึงอยากได้แล้วผมจะสุ่มและดูเหตุผลที่มันดีที่สุดนะครับผม แล้วพอผมทักไปคุณต้องส่งรูปนั้นมาให้ผมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผมช่องผม แต่ช่องเป็นช่องใหม่เลยนะ โปรไฟล์ก็เพิ่งได้มาด้วย ไม่มีเนื้อหาอะไรๆนะ นี่นะ ช่องผมนะแค่นี้เลยนะครับผม Wolf FFTH นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาแจกกันเลยนะครับผมก็แค่นี้นะครับกฎกติกานะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วคอมเมนต์นะครับผมกดติดตามช่องใหม่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง description นะครับผม สวัสดีครับ